สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมชื่อนายอำนาจเป็นหัวเช้า
ผมนายณัฐวุฒิ Gap Kladkaew ครับ
ผมนายเจพัฒน์สุวรรณพันธ์ครับ
วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะออกมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับ Google Adwords Webometrics แล้วก็ SEO นะครับ
มาเริ่มกันที่ Webometrics นะครับ Webometrics Ranking of World University จัดทำโดย Internet Lab ซึ่งเป็นกลุ่มวิจัยในสังกัดสภาวิจัยแห่งชาติ ณ กรุงมาดริด ประเทศสเปน เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2004 นักวิจัยมีบทบาทที่สำคัญคือ 1. จัดลำดับโดย Webometrics เกิดจากความเชื่อว่าเว็บจะเป็นแหล่งเผยแพร่ข้อมูลวิชาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก 2. จัดลำดับโดยดัชนี WIF ซึ่งใช้หลักการที่ดัดแปลงและประยุกต์จาก JIF ของฐานข้อมูล วัตถุประสงค์ครับ 1. เป็นดัชนีชี้วัดความสามารถในการผลิตเว็บ พับลิชันและความเป็น Open Access ของมหาวิทยาลัยนั้นๆ ซึ่งเป็นการวัดผลงานทางวิชาการที่เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต 2. วัดความสามารถในการเป็นมหาวิทยาลัยอิเล็กทรอนิกส์ วัตถุประสงค์ในการจัดทำ Ranking มีกลุ่มเป้าหมายสำคัญอยู่ที่บรรดาผู้บริหารของมหาวิทยาลัย กรณีที่ Web Performance ของสถาบันใด ได้ลำดับที่ต่ำกว่าความคาดหมาย เมื่อเปรียบเทียบกับความเป็นเลิศทางวิชาการของสถาบันนั้นๆ ผู้จัดทำ Webometrics Ranking เสนอแนะให้ผู้บริหารสถาบันทบทวนนโยบายด้านการจัดการเว็บไซต์ของตน และสนับสนุนนโยบายด้านต่างๆ เพื่อเพิ่มจำนวนผลผลิตของสิ่งตีพิมพ์เผยแพร่ทางวิชาการในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ พับลิเคชันให้มากยิ่งขึ้น กลุ่มเป้าหมายสำคัญรองลงมาคือ บรรดาอาจารย์นักวิจัยของมหาวิทยาลัย เนื่องจากคาดว่าในอนาคตผลงานทางวิชาการในลักษณะเว็บพับลิเคชัน นี้อาจมีส่วนในการประเมินงาน และนักเรียนนักศึกษาอาจใช้ประกอบการพิจารณาเลือกเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัย
นะครับเรื่องต่อไปครับคือเรื่อง SEO นะครับ SEO คืออะไร คือกระบวนการที่พยายามเพิ่ม traffic ที่มีคุณภาพสูงเข้าเว็บไซต์จาก Search Engine ด้วยวิธีการต่างๆ เพราะโดยปกติแล้วเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่ใน Search Engine ในระดับแรกๆนะครับ มักจะถูกคลิกบ่อยครั้ง เพราะว่า Search Engine เนี่ยมันจะอยู่ช่วงหน้าแรกๆ ก็จะมีคนคลิกบ่อย แล้วเว็บไซต์ที่อยู่ด้านล่างก็หรือ อยู่หน้าถัดไปครับ โดยปกติแล้วเป้าหมายของการทำ SEO นั้นอยู่หลายที่เช่น Image Search Video Search เป็นต้นนะครับ แต่ที่เราใช้มากที่สุดก็คือ Web Search เป็นนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ SEO คือการทำสงครามระหว่าง Webmaster ทั้งหมด เพื่อช่วงชิงตำแหน่งสูงๆของผลลัพธ์ในการค้นหาจาก Search Engine นะครับ โดยมี keyword เป็นอาวุธนะครับ หลักการทั่วไป 1. เลือก domain name ที่เกี่ยวกับเนื้อหาของเว็บไซต์ 2. การอัปเดตเนื้อหาที่สม่ำเสมอ 3. เลือกลิงก์กับเว็บไซต์อื่นๆที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกันนะครับ 4. อย่ามีแค่เนื้อหาอย่างเดียว ควรมีรูปภาพประกอบไปด้วยกับเนื้อหา เพื่อที่จะให้ผู้อ่านเขาได้เข้าใจมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ 5. ออกแบบเว็บไซต์ที่น่าอ่าน ถ้าเรามีแต่เนื้อหาอย่างเดียวอ่ะ มันก็มองดูไม่น่าอ่านใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีรูปด้วยเนื้อหาด้วยประกอบเข้าหากันอ่ะ มันก็จะน่าอ่านมากขึ้นนะครับ
มาต่อเกี่ยวกับความรู้ของ Google Adwords นะครับ Google Adwords คือการบริการของ Google ซึ่งเป็นการ Search Engine ที่มีอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งให้สร้างโฆษณาโดยคิดค่าบริการต่อ 1 คลิกนะครับ ความหมายของ Google Engine ก็คือจะคิดค่าบริการเมื่อมีผู้คนเข้ามาคลิกในเว็บไซต์หรือโฆษณาของเรานะครับ ข้อดีของ Google AdWords นะครับ 1. เลือกกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ก็คือกลุ่มเป้าหมาย เลือกกลุ่มเป้าหมายตาม keyword นะครับ เช่น การที่เราจะเลือกซื้อของอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น การซื้อจักรยาน คำว่าจักรยานนั้นจะมีความหมายตรงกับ keyword นะครับ ซึ่งเป็นการ search นะครับ 2. เสียค่าโฆษณาเมื่อมีคนเข้ามาคลิกโฆษณาของเรานะครับ ก็คือ Google จะเก็บค่าบริการ ก็ต่อเมื่อมีคนเข้ามาคลิกโฆษณาหรือเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ 3. มีการเก็บสถิติ ก็คือ Google จะทำการสำรวจประสิทธิภาพของโฆษณาของเรานะครับ เช่น ในวันนี้มีคนเข้ามาดูโฆษณาของเรากี่คน เราสามารถเลือกดูข้อมูลจาก Google Adwords ได้นะครับ และ 4 ท่านสามารถบริหารงบประมาณโฆษณาของท่านได้ตามความเหมาะสมนะครับ สามารถกำหนดงบประมาณ เช่น งบประมาณแบบรายวันและรายเดือนนะครับ สมมุติว่าเรากำหนดงบประมาณรายวันอยู่ที่ 300 บาท ถ้าสมมุติว่ามีคนเข้ามาคลิกดูโฆษณาหรือเว็บไซต์ของเราเกินกว่าพัน ก็ Google ก็จะคิดแค่เรา 300 บาทนะครับ 5. ได้ผลเร็ว เนื่องจากการค้นหาของลูกค้าในความต้องการของลูกค้า เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่นั้นการลงโฆษณา จะมีผู้ติดต่อกลับมาภายใน 3 วัน หลังจากที่ลงโฆษณานะครับ ประโยชน์เพิ่มยอดขาย แล้วก็สร้างสินค้าให้คนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะครับ